สวัสดีครับ วันนี้พบกับควาญจ่อยครับผม
ว้าว
วันนี้นะครับ ก็มีอะไรมาฝาก ฝากอะไรนั้นนะครับ ต้องไปดูเองนะครับผม ไปเลยครับ ที่บอกว่าฝากนะครับทุกคนครับ นั่นก็คือฝนตกครับ เอาฝนมาฝากครับผม อันนี้ก็จะเป็นจากที่เราไลฟ์สดเสร็จนะครับ ฝนก็ตกครับ แต่ว่าตกปรอยๆครับผม นี่ดูดินครับ ดูดินครับผม นี่ดินถามว่า ตกมาเยอะอยู่ครับ แต่มาแป๊บเดียวครับผม ก็ได้แม่บ้านใจกล้าครับ มาช่วยทำความสะอาดครับผม ปกติแล้วหน้าที่อย่างนี้ต้องเป็นหน้าที่ควาญจ่อยครับ แต่วันนี้แม่บ้านอาสาครับ อาสาทำหลายวันแล้ว โอ้ยครับผม พูดยังไม่จบนะครับทุกคนครับ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ตัวเองไม่เคยได้ทำหรอก
นู่นเห็นไหมครับ ทุกคนครับ ดูครับผม เขาบอกว่าควาญจ่อยตัวเล็กไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวแม่บ้านทำเอง อ๋อ อะไรใจดีแท้ นี่นะครับ ทำความสะอาดให้ลูกสาวครับผม บรรยากาศนี่ โอ้ย ร่มรื่นมากครับ มีต้นไม้เล็กใหญ่นะครับ
มีฮอดงัว มีฮอดงัว
มีน้องวัวด้วย โอ้ย ครับผม
มีฮอดงัว
ฝนตกครับ อาชีพเลี้ยงช้างอย่างเราครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับ ถึงฝนตก ฟ้าจะร้องนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดให้น้องๆนะครับ ที่หลับที่นอนนะครับ ให้สะอาดเข้าไว้ครับผม
ว้าว
ถ้าเราทำความสะอาดนะครับ ที่หลับที่นอนน้องนะครับ ก็จะทำให้น้องนะครับ ชีวิตเป็นอยู่นะครับ สุขภาพร่างกายที่ดีนะครับผม หวัดดีครับผม ครับผม ครับผม หวัดดีอีกครั้งครับผม วันนี้ขอเล่นๆหน่อยครับผม
เล่นอะไรครับ แหม ยืนดูเขากวนนี่ ถืกใจหลายแท้เนาะ
วันนี้มีคนมาช่วยครับ เราต้องเป็นคนสั่งบ้างครับผม ทำดีๆ เราต้องออกคำสั่งนะครับ กวาดไม่สะอาดเลยคุณกวาดยังไงนี่
ก็กวาดด้วยธาตุไง เหนื่อยนะนี่ เหนื่อยได้นี่ เมื่อยได้นี่พี่น้องค่ะ
นี่ครับ แม่บ้านคนช้างครับผม มีอะไรก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับผม ก็สลับกันนะครับทุกคนครับ สลับกัน สลับช่วยผัดกันทำผัดกัน ช่วยครับ พามาดูเจ้าน้องงัวหน่อยครับ น้องงัวกินหญ้าครับผม นี่ครับ ดูนะครับฝนตกใส่น้องวัวครับ นี่ แบะ แบะอุ้ยคุยกันด้วย แบะ แบะ ดูครับดูครับแบะแบะ แบะแบะ แบะโอ้น่ากินมากน่ากินมากเลย โอ้กินเหมือนเป็นตะเสียบมาก ทุกคน มาดูแม่บ้านของเราทำใกล้จะเสร็จหรือยังครับผม เสียงพ่อไหวเป็นอะไรครับอยู่ตรงนั้นครับ ต้องไปดูครับผม อ้าวนี่ครับผม คุณแม่ทับทิมครับหลังจากกินผลไม้เสร็จครับผม พา
นะครับ แป้เลยผม
มาดูที่หลับที่นอนคุณแม่นะครับ นี่คุณพ่อไหวครับผม มีอาหารให้คุณแม่ทับทิมด้วย เราต้องออกไกลๆนะครับ ดูจากสายตาแล้ว
สายตามิตรภาพครับ เฮ้ยไปไหนเหรอ มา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 ถอยมา สายตามิตรภาพนะครับ ภาพไทยแลนด์นะครับ ไม่รู้ว่าตะขอหายไปไหนเนี่ย
คนอะไรนะครับ เป็น จิตอาสาจังเลยพ่อไหวเราครับผม
สายยังไม่กินข้าวเลยจะไปกินข้าวสิ กินข้าวแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ข้าวอะไรครับข้าวเที่ยง
โอเคครับ
โอ้
ฝากดูแลช้างหน่อยกินข้าวก่อน แป๊บแป๊บแป๊บนึง ครับผมโรคกระเพาะนะครับ
คุณเอาช้างไว้ตรงนี้ไม่ได้เลยครับ
มาตรงนี้นะครับผมหิวข้าว
ไว้ตลอดได้ไหมครับ
ไม่ตลอดนะครับเพราะว่ามัน มี
โอ้มีร่มด้วย
เรื่องที่มัน
กลัวไม่ใช่กูมัน <laughs> มันแข็งแรงไหมครับนี่ ทำไมมันมีรอยร้าวแล้วนี่
กลัวไม่แข็งแรงนะครับพูดอันนี้นะครับผม
<laughs> ดูครับ
แข็งแรงอยู่ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่
โอ้โหครับช้างคุณถึงไหมนี่
ถึงไม่เป็นไรผมกินข้าวเยอะ เรายังไม่ได้กินยากเรายากจริง ข้าวเสร็จแล้วก็จะทำความสะอาดจะตัดหญ้าเล็กน้อย แล้วเราก็จะไป
นี่ครับมนุษย์แกร่งครับผม
นอนโรงพยาบาลมา เพิ่ง ออกมา
นี่ครับทุกคนครับ เมื่อกี้นะครับฝนตกครับตอนนี้ แดดออกแล้วฝนตกแดดออกครับ นกกระจอกจะออกจากรังนะครับ จริงไหมครับทุกคนครับ นี่จริงจังเลย ตบมือให้รัวๆนี่ครับผม ใครที่ อยากฝึกเลี้ยงช้างนะครับมาฝึกกับแม่ควานรัฐได้ครับผม อยากขี่ครับเดี๋ยวแม่ควานรัฐสอนให้ครับผม นี่
เสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้วครับทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ จริงๆ การทำความสะอาดที่หลับที่นอนช้างนี่ต้องทำช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ แต่วันนี้เรามาสายนะครับ เราก็เลยต้องสู้แดดสู้
ดูสภาพนะคะทุกคนค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะเพราะว่าฝนตกด้วยแดดออกด้วยฝนตกด้วยแดดออกด้วยอากาศ
อะไรครับ
แปรปรวนมากค่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องครับพูดใหม่ครับ
ฝนตกแดดคันภาษาลาวกะสิว่าทั้งฝนทั้งแดดค่ะพี่น้องค่ะ ร้อนอ้าว อากาศมัน อุกอังเอา
ภาษาอีสานวรรณคำครับอุกำเอาครับ ถ้าเป็นคนนี่ กุ้มใจครับแต่ถ้าเป็นอากาศไม่เป็นไรครับผม
เปื้อนหมดค่ะบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
ครับไม่เป็นไรครับผมอาชีพเลี้ยงช้างครับผม
ฟ้าวแล่นนำฝน แล่นนำฝนพี่น้องคะแล่นนำฝน
อาชีพเลี้ยงช้างครับผม ให้ช้างเขาอิ่มและสุขสบายก็พอครับเราลำบากก็ ช่างหัวมันครับ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตครับผมไปย้ายใบเฟิร์นนะครับ มาอยู่ตรงที่เราทำความสะอาดนะครับ อันนี้เราทำความสะอาดประมาณหนึ่งนะครับผม ประมาณหนึ่งครับผม
ว้าว
ฝากทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาดูช่องพังใบเฟิร์นแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับผม เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ